อันนี้ก็โอเคนะครับอันนี้ถือว่า 50-50 นะครับผม โอเคมีคนอยากลองใช่ไหมคนนี้ครับ หนึ่ง เป็นไงบ้างครับ
จากนี้อย่างเดียวต้องไปให้ได้เพราะรู้ว่าสู้ไม่ได้แล้ว
จะได้รู้ความรู้สึกว่าการเอาตัวรอดมันเป็นยังไง มันไม่ใช่ง่ายๆอยากดูผู้ชายกับผู้ชายไหม
อยากดูอาจารย์
โอเคสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะครับผู้ชายคนนี้หล่อล่ำบึกมาก เดินกลับบ้านดึกๆดื่นๆแล้วมีผู้ชายอีกคนหนึ่งตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเหมือนกันพอดี
ควาย
ใช่เขาอยากให้คนนี้ก้มเก็บสบู่นะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องเอาตัวรอดจากการไม่ก้มแล้วจะไม่เก็บสบู่
เพราะฉะนั้นพี่ต้องทำให้พี่แฮกก้มโค้งให้ได้พี่จะไม่กินถั่วดำ
เขามีเวลา1 นาที ที่จะอยู่รอดให้ได้นะครับ อยู่รอดให้ได้20 วิ3 2 1 0โอเค เป็นไงบ้างความรู้สึก
เหมือนกันป้าความรู้สึกเหมือนกันป้า แบบ
พี่แฮกรู้สึกยังไงจะโดนข่มขืน
ไม่ได้รู้สึกจะโดนข่มขืนแต่รู้สึกแบบ
อึดอัดหายใจไม่ออก
เหมือนมีก้อนใหญ่ๆมาทับ เคยรู้สึกซี่โครงจะยุบป่ะไปดูไอ้พึกเลยไอ้พึกโดนแบบข่วนทั้งตัวไปดูไอ้พึกเลย
แล้วตอนที่โดนจับหมุนนะอาจารย์
จับหมุนใช่ไหมครับเราก็จับขาเขาสิครับ
ฮะ
ผมบอกคุณแล้วตั้งแต่แรกใช่ไหมครับนี้ว่ายังไง
ถ้าเขาจับหมุนเรากอดเขาเลยแล้วก็กัดหูแม่งเลย
อันนั้นก็ได้คืออย่าไปผลักอย่าไปโจมตีอะไรเขาตั้งแต่ตรงนี้ลงไป
ห้ามโจมเหรอคะ
ไม่ต้องโจมตีตรงนั้นโจมตีนี่นี่
อาจารย์แล้วถ้าสมมติว่าอย่างเมื่อกี้อย่างที่แฮกโดนอ่ะคือล็อกคอใช่ป่ะ
เราก็ใช้ท่าเราเหมือนเดิม
ใช่
อันนี้เราก็จิกหูกับผม
เราลืมไปหมดเลย
ในสถานการณ์จริงอ่ะไม่ได้คิดอะไรออกแน่นอน
แต่ให้จำได้แค่ว่าตรงนี้ กับ หัว
เดี๋ยว
เก่งมากเก่งมาก
โอเค หมดเวลาค่ะ พอแล้ว
ขอดูหน่อย
ขา
หนูทำเสื้อครูขาด
500 บาท
มีเล็บด้วย ครูหนูซื้อคืนนะ
อะไรนะ
หนูขอโทษค่ะ เหนื่อยมากเลยอะ
save ครูบ้างอะไรบ้าง
ครูบอกว่า ครูขอเปลี่ยนเสื้อก่อน ขาดมีรอยเล็บหนูกัดครูด้วยอะ แต่สุดท้ายหนูก็เสร็จครูเขาอยู่ดีเพราะหมดแรง
มันต้องผสมผสานกัดเสร็จปุ๊บไปที่อื่นอย่าตรงแค่จุดเดียวแล้วเชื่อไหมว่าเราเหนื่อยเพราะใช้แรงเยอะเกินไปใจเย็นๆใช้แรงของคู่ต่อสู้ เห็นไหมเมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดเราเขาลงพื้นแบบเมื่อกี้ครับยังไงเขาก็เหนื่อยเหนื่อยมากกว่าเราเพราะฉะนั้นอย่าอยู่ใต้เขาเด็ดขาดจำไว้ห้ามอยู่ใต้ เดี๋ยวเราจะทำสมาธินะครับประมาณ10 วิ
การจับปืน ถ้าหลักๆจะมีอยู่ประมาณ4ชนิด ชนิดแรกคือการจับปืนมือเดียวหรือ one hand grip ทำยังไงครับทำมือเป็นรูปสามเหลี่ยม ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ครับนำด้ามปืนวางไว้ตรงนิ้วทั้งสอง3นิ้วกำรอบนิ้วที่จะเหนี่ยวไกยังไม่พร้อมที่จะเหนี่ยวให้ทาบไว้ที่โครงปืน แล้วเวลากำปืนนะครับให้กำในลักษณะ high grip คือให้หลังมือเนี่ยครับอยู่ใกล้แนวลำกล้องมากที่สุดให้ชนถึง ใต้ลำกล้องเลยครับ ให้อยู่ใกล้แนวลำกล้องมากที่สุดที่สาเหตุให้กำแบบ high grip เพราะว่าเวลาคุณยิงไปแรง recoil มันจะกลับมาเนี่ยถ้าเราไปจับต่ำๆมันจะทำเป็นเหมือนจุดหมุนนะครับพอแรง recoil กลับมา แต่ถ้าเราจับแบบ high grip แรง recoil จะทำกับแขนเรา มันจะทำให้ปืนไม่ jerk ขึ้นสูงสามารถกลับมาจัดศูนย์และเล็งยิงนัดต่อไปได้เร็วกว่าคุมปืนนัดที่2ได้ดีกว่านะครับให้จับแบบ high grip อันนี้จะเป็น ลักษณะการจับแบบมือเดียวหรือ one hand grip ปัจจุบันนี้ก็มีการยิงปืนแข่งขันตามระบบสากลที่ยังใช้อยู่ถ้าระบบป้องกันตัวที่เราใช้ก็จะไปยิงในลักษณะระดับสะโพกหรือยิง hip ปัง แบบแรกนะครับเรียกว่า one hand grip คือจับมือเดียว พอต่อมาพัฒนาการมาเรื่อยปืนก็จะมีน้ำหนักขึ้นเขาก็มาเปลี่ยนกันเป็นแบบ palm support คือการเอาอุ้งมือของที่ไม่ได้มือที่ไม่ได้จับมือมาพยุงด้ามปืนไว้ช้อนข้างใต้อันนี้เรียกว่า palm support ข้อดีของการยิงในการจับแบบนี้คือ มันมั่นคงแต่ในการยิงซ้ำนัดที่2มันไม่เหมาะเพราะว่าบางครั้ง ตุ้งหลุด มันเหมาะสำหรับการยิง slow fire คือการยิงทีละนัด ยิงปั้ง ปั้งอย่างนี้นะครับ นี่แบบที่2คือการใช้มือ ข้างไม่ถนัดมาพยุงนะครับจะจับยังไงก็ได้ครับแบบที่3คือการใช้นิ้วมือหัวแม่มือ เขาเรียกแบบ thumb lock หรือแบบ Weaver grip นะครับต่อไปแบบที่4จะนำมือข้างที่ไม่ถนัดบริเวณอุ้งมือนิ้วโป้งมาวางตรงช่องว่างของมือที่จับแล้วก็นิ้วโป้งที่เหลือ2นิ้วจะทาบไประหว่างโครงปืนเป็นเรียกแบบว่า thumb forward บอกไว้อย่างหนึ่งคือการจับปืนลักษณะนี้ไม่เหมาะสำหรับปืนลูกโม่เพราะ ระหว่างหน้าโม่กับ ลำกล้องเนี่ยมันจะมีช่องว่างถ้าเหนี่ยวปั้งไป มันจะมีไฟออกมาแลบออกมาบางนัดมันจะทำให้เกิดบาดแผลหรือบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นถ้าจะจับท่านี้ กับปืนลูกโม่ ให้เก็บนิ้วโป้ง เบื้องต้นวันนี้ก็เอาเฉพาะท่ายืนยิงอย่างเดียวเขาเรียกว่าท่า Weaver นะครับแขนไม่ยืดตึงนะครับผ่อนหัวเข่าย่อเล็กน้อย สี่ท่าจับปืนเอาไปประยุกต์ใช้กันให้เข้ากับตัวเราที่กล่าวมาเป็นเพียงแค่ทฤษฎี
นี่จำลองสถานการณ์ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่เราไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันโดนอย่างเงี้ยนะครับมีตูดมีแม็กระลึกไว้เลยว่าอาจจะมีกระสุนอยู่นะครับถ้าโล่งๆอย่างนี้ 50-50 อาจจะมี1นัดในนี้ 50-50 นะถ้าโล่งๆอย่างนี้ ไม่มีแม็กโว้ย 50-50 ถ้ามีอย่างนี้ก็อย่าไปยุ่งอะไรกับมันเพราะว่า1ใส่ได้ต้อง17นัดนะครับหนียังไงก็ไม่พ้นหรอกอย่าคุณก่อนนะไม่คุ้มกันนะครับ คือแบบนี้ สังเกตดูข้างหน้าถ้ามีกระสุนนะครับมันจะมีหัวโผล่มาเลยนะครับถ้าไม่มีกระสุนปุ๊บก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องกลัวนะว่าจะมี1นัดในนี้ถึงแม้ว่าจะเอา1นัดใส่ลงไปในช่องตรงเนี้ยอยู่อย่างนี้เลยนะ1นัดนะโม่มันจะหมุนหนีแปบมาตรงช่องที่ไม่มีกระสุนถ้าไม่มีก็ สบายใจได้หน่อยหนึ่งนะครับปืนแบบนี้ถ้าสมมติเอามือกำโม่แรงๆตกใจมือกำนี้ยิงไม่ได้แล้ว ลองกำดิ กำแรงๆยิงไม่ได้แล้วเห็นไหมโม่มันไม่หมุน กำไว้ตกกำไว้ ผู้หญิงแรงเยอะ มือไม่หมุนนะอย่าไปปล่อยนะครับดูโม่ดูนกตรงนี้เขาเรียกว่านกนะครับใหญ่แล้วเขาจะอยู่ลักษณะนี้ถ้าคนจะทำอะไรที่เรานะครับเขาจะไม่ทำแบบนี้ ง้างนก อันตรายมากๆเอานิ้วแตะนิดเดียว ไปเลย ลองดูนะครับลองนิ้วแตะนิดเดียว ไปเลยไหมแล้วลองง้าง เหนื่อยเหนื่อย ง้างนี้เขาเรียก double action จะยากกว่าแต่เวลาเราทำงานทำอะไรก็ต้องง้างแบบนี้นะถ้าเขาทำแบบนี้ สวดมนต์ได้เลย อันตรายมากพลาดนิดเดียวไปเลยนะครับอันตราย จับอย่างนี้นะให้นิ้วโป้งอยู่อย่างนี้นะครับ วางไป กด นิ้วมือเดียวได้กดลากเข้าไปแล้วง่ายนิดเดียวจับนิ้วโป้งวางกดลากเข้าไป
แต่ลูกท้าย
ใช่ครับใส่ลงไปเยอะๆแล้วมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะสปริงมันหดตัวแต่ว่าเวลาเราใส่เรียงกันแล้วก็ 4-5 นัดเท่านั้นเองนะครับ คิดว่าใครทำไม่ได้ สาวๆบอบบางทำไม่ได้เพราะมันเล็ก มา
ได้
วิทยาพิเศษ3 นัด ง่ายนิดเดียวเดี๋ยววันนี้เราจะต้องใส่กันด้วยเราจะยิงแบบนี้3 magazine magazine ละ5 นัดเราต้องใส่เองใส่ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ เจอเรื่องยากข้อที่1ใส่ magazine นะครับแต่ปืนแบบนี้ง่ายสุดๆเราจับปืนส่วนใหญ่แล้วปืนแบบนี้มันจะมีหลายยี่ห้อหลายบริษัทนะครับตัวล็อกโม่อยู่นี้ให้ดันไปข้างหน้าพอดันไปข้างหน้าปุ๊บใช้มือเนี้ยดันโม่มาปุ๊บหลุดแล้ว ถ้าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งบางยี่ห้อมันต้องดึงใช้มือดึงมาข้างหลัง เหมือนกันบางยี่ห้อใช้กดปุ๊บลงไปนะครับแล้วแต่มันจะอยู่ตรงนิ้วโป้งทั้งหมดนะครับไม่อยู่ตรงไหนเลยนะครับปืนแบบนี้จะค่อนข้างง่ายนะ พอออกมาปุ๊บเอากระสุนหยอดลงมาหยอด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 แต่วิธีการทำก็คือให้มือที่ไม่ถนัดจับอย่างนี้แล้วมือถนัดจับหยอดหยอดหยอดลงไป เวลาส่งปืนเปิดโม่ออกจับส่ง อย่าไปส่งอย่างนี้ให้เขาเด็ดขาดเลย
เขาฆ่าเราเลย
เขาจับแล้วก็นี่แน่ ไม่ได้นะจับเปิดโม่ส่ง โอเคเปล่านะครับปืนแบบนี้ส่งไงเวลาที่เราอยู่ในสนามหรือเดินไปไหนเปิด ล็อก เกี่ยวเดินไปเรื่อย ต้องแบบนี้นะครับต้องทำแบบนี้นะ
ก็คือเวลาเราอยู่ในนี้ตอนแรกเราบรรจุกระสุนอยู่ในนี้ใช่ไหมคะพอเราตบเข้าปืนปุ๊บกระสุนจะตรงนี้กระเทินทันที
ถูกต้องครับ
ถึงแม้ว่าเราจะเอา magazine ออกแต่ว่าเรามีกระสุนอยู่ในปืนอยู่แล้วหนึ่งนัด
กระสุนมันเข้าไปแล้ว ตัวนั้นปืน semi-auto ให้เปิดค้างสไลด์ไว้แล้วเกี่ยวไว้แล้วไปนะครับ